คือตอนนี้เราจะมาทำอะไร เราเอาถุงขยะมาหนึ่งถุงใหญ่ๆ เพราะว่าเราจะเก็บ ต้นไม้ที่เราคิดว่ามันมีอายุหลายปีแล้ว เออ เช่นบางต้นที่แบบมันไม่สวยเลยสักสองปีเราก็ทิ้ง แล้วก็ ดอกไม้ที่เราเคยมีที่หน้าบ้านช่วงหน้าร้อนเราก็จะทิ้งเนาะ ทิ้งรวมกันใส่อันนี้แล้วเราก็จะไป เขาเรียกว่าโอเตอร์วินก็ต้นนี้เลย ต้นนี้ แต่เราเก็บอันนี้ก่อนนะ ต้นนี้ซื้อมาสองปีแล้วที่จริงเขาให้ลง ลงดิน มันเป็นดอกไม้หน้าร้อน นอกบ้านแต่ เราไม่เคยลงดินเลย เราจะเก็บดินเอาไว้นะคะเพราะว่า ดินแพง ต้นไม้ที่บ้านเยอะมากเลย เยอะไปก็ไม่มีเวลาดูแล ไม่มีเวลา รดน้ำ ก็โกอยู่ ก็มีต้นนี้ที่เราต้องซ่อมน้องหน่อยนึง เพราะว่า เพราะว่าน้อง น้องเบี้ยว น้องไม่ตรง เพราะว่าน้อง ว่าน้องแบบโค้งคดไปหาแสงแดด ใบลงใบเหลืองก็ต้องเอาออกนะ ต้นไม้เราเยอะมาก แล้วก็ต้นนี้ด้วยทำให้น้องไม่นี่แล้ว ต้นพริกนะคะ ต้นพริกที่ ได้มาจากพี่คนไทยนะคะ วิธีการเก็บพริกที่แสนสบายก็คือนั่งโซฟา แล้วก็เก็บพริกไปด้วย ก่อนที่จะเอาต้นพริกทิ้งเนาะ น้องสูงเกินไปอะนะ แล้ว อ้าวน้อง ต้องโดนรดน้ำสักหน่อยแล้วนะน้อง รดน้ำน้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ทำความสะอาดน้อง อันนี้เขาเรียกว่าใบพาเลตหลอดอะ โอ้ย น้องจะตายแล้วนะเนี่ย น่าจะร้อนเกินไป พยายามเอาใบเอาดอกออกให้หมดเนาะ จะได้ นะ น้องจะไหม้เพราะว่าน้อง อยู่ข้างกระจกแล้วกระจกมันร้อนมาก อ่ะน้องเริ่มสวยขึ้นนะ สะอาดขึ้นเลย ดึงอันนี้ออกก่อน จะได้ใบสวยๆ เพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้นี้ เพราะว่า โอ้โหไม่ได้รดน้ำน้องน่าจะสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่า สวยละค่ะ พวกนี้ฉันก็ไม่ทำความสะอาดละขี้เกียจ อันนี้ว่าจะทิ้งสักอันอยู่ เพราะมีสองอัน ฉันว่าจะเอาอันนี้ทิ้ง อ่า การวางกล้องมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะวางยังไงพริกต้นนี้นะ ออกมาจากหน้าต่างก่อน เขาไม่รู้ว่าน้องจะยาวขนาดนี้เหมือนกัน ดูสิเนี่ยน้องยาวมาก ตอนแรกก็คิดว่านิดเดียว แต่ที่ไหนได้น้องอ่ะ เลื้อยขึ้นไปข้างบนหนูนนะ <laughs> เห็นไหม เราจะมาเก็บ กำลังจะเก็บพริกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเลื้อยยาวไปขนาดนั้นเลย น้องอยู่ในบ้านอยู่คู่กับไอ้ต้นนี้ Oops <laughs> ทั้งหน้าร้อนได้เท่านี้ นี่แล้วฉันก็ดึงกิ่ง ออกมานะคะ นี่ เพราะว่าสูงเกินไป เสียดายมีดอกด้วย ได้เท่าไหร่ล่ะ อันนี้คือสองต้นแล้วนะ เนี่ยน้องเหี่ยว ชิลีชิลีชิลี น้อง ร่วง โอ้น้องหักค่ะแล้วก็หักยาวด้วย หักยาวจังเลยไอ้ที่หักยาวๆนี่น่าจะ นี่ได้ เดี๋ยวน้ำก็ลากออกนะถ้าไปจุ่มน้ำ เดี๋ยวเราก็จะ มัดน้อง กิ่งก้านน้องโคตรยาวเลยอ่ะ โอ้ หักอีกแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวไปจุ่มน้ำเดี๋ยวน้องก็ โอ้ย อ่ะ อีกอันนึง จุ่มน้ำอีกแล้ว ฉันเสียดายนะเนี่ย แต่ ให้ทำยังไงเหรอ ที่จริงก็ต้องเอาออกไหมเพราะว่า อึบอึบ เอ้ย เดี๋ยวเราขอกวาดเราไปทิ้งก่อนนะ นี่นะที่
ลูกเขา
เขาอยู่หน้าบ้านกับหลังบ้านแล้วเราจะเก็บใส่
ภรรยาอดีตภรรยาอยู่ไทย ทีนี้
เขาให้เรียกเขาว่าเอวาภรรยาเขาจะให้เรียกว่าเอวา
ถุง
เอวา
เอาเพื่อที่ โอเค
แล้วก็เขา
เราจะใส่ถุงทิ้งโอ้ยอันนี้ก็
เองได้กลับมาไทยช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเอวา
โอ้ย
ผิดปกติ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปนิดนึง
เปลี่ยนไปยังไง
那个时候当时来他发
จริงบริษัทคนที่เปิดคือเขาใช่ไหม
คือแบบเสียดายเหมือนกันนะเสียดายดินเพราะว่าดินเนี่ยซื้อมาปลูกต้นไม้นะเนี่ย
这个公司开的是是你开的是吧？那个时候我们已经在一起了，但是公司太国的事情都是文件一系列东西都
ปีละ หลายบ้าน
ตอนนั้นอยู่ด้วยกันแต่ว่าด้วยเอกสารภาษาไทยแล้วก็ต้องเปิดบริษัทก็ต้องให้คุณเอวาช่วย
เป็นคนช่วย
อ่าก็คือ
ดูแล
ดูแลใช่ค่ะก็ให้คุณเอวาไปติดต่อประสานงานเรื่องเปิดบริษัท
อ่า พอเปิดมาเขาไม่เคยดูเลยเหรอว่าเขาถือกี่เปอร์เซ็นต์
那个时候刚开始开的时候，你都不知道是吧？是一年后
我觉得，我觉得这个家就是拿了百分之百。
เขามองว่าเป็นเป็นบ้านครอบครัวก็ไม่ว่าใครก็ก็เท่าเท่ากัน
ก็เลยไม่ได้ดู
ไม่ได้สน
ไม่ได้ดูพอตอนหลังมารู้ว่า ให้เอวาคือเมียเนี่ยถือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเองมีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ว่าจะเอา
eToro presents
อันนี้มาปลูกเดียว
How to Invest in Stocks in thirty seconds. Just open the app, click Discover, pick a stock, and hit trade. Set the amount or units, and hit buy. That's it. So download now and kick off your investments with eToro, the power of social investing.
嗯，
มีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
然后，然然后我就做 C E O，我要干活，他不用。
ฮะ
แล้วก็เขาต้องทำงานในตำแหน่ง ซี อี โอ และเขาเป็นคนทำงาน
คนทำงานคือเขา
เขา
อ้าวแล้วเอวาทำอะไร
那他做什么
管钱。
收钱。
ดูแลเงิน
คุณทำงาน
อืม
เอวาดูแลเงิน
ครับ
เอวาถือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณถือเปอร์เซ็นต์เดียวแล้วคุณทำงาน
ครับ ครับ
他卡他卡里的钱全都被阿军拿走，完了他为了控制他的钱，他用了他的一个信用卡的副卡给建峰，负责全家所有的消费，所以他说建峰花了他的钱。
อ๋อ
ภาษา
โอเค คือคุณเคนมีเงินสมัยก่อนเขาจะมีเงินส่วนตัวอยู่
เออ
แล้วคุณเอวาเอาเก็บไปหมดเลย
มีเงินอยู่เท่าไหร่
แต่ตอนนั้น
ตอนนั้น
那个时候你自己有钱的时候，你自己有多少钱自己花？
我来泰国的时候是带着钱来的，
อืมเพราะใช้เงินของของคุณเอวาเพราะว่าเป็นเพราะว่าเป็นบัตรเครดิตของคุณเอวาเขา
他可以看到我的消费。
嗯，厉害，
ทำเสริมให้เขาแต่เงินนะเขาเอาไปหมดแล้ว
อ๋อ
厉害，这个人
เขาบอกเก่งมาก
很厉害。
ฮะ
คุณเอวาคุณเอวาเก่งมาก
เก่งมาก แม่บอกเก่งมาก
行吗？
เก่งมาก
行吗？
เก่งมาก the best
The best not the best.
อ่า
No, the the man is best. He know best.
นี่ แล้วแล้วแล้วผมถามนิดนึง คือพอเขามาบอกว่าขออยาก
回回过回家，回到泰国。
就那天那天不是那天阿呃阿军他去的那天，你你的感觉是怎么样？
他们还没回来。
啊，那个时候他还不在。
他是他是骗我的，
嗯
你跟他讲是骗我的。我是八月二十
วันนั้น
二十四号才知道他们
คุณย่าไม่อยู่
อ๋อย่าไม่อยู่
离婚。
ยังไม่อยู่ แล้วเขากลับมาเพิ่งรู้ว่าหย่ากัน
อ๋อ
我我这个傻儿子，
เขาบอกว่าลูกโง่
อุ้ยเดี๋ยวนะ
他傻到什么程度？
บอกนี่
โง่ขนาดไหน
เดี๋ยวก่อนโง่
他傻到什么程度？
ขอ ทำงานก่อนนะคะ
我跟他。